หาเทพนอ100 บาทแม่ชีพรทิพย์หรพิง100 บาทแม่ชีวรพนิษฐ์ แม่นอยู่บ่ เรื่องการจนะไพศาล100 บาท พร้อมลูกๆหลานๆอันนี้ร่วมบุญกับพระอาจารย์สรอัดเด้ออนุโมทนา สาธุนอกจากนั้นทำบุญชำระหนี้สงฆ์ แม่ชีฉลวยผู้ระหง100 บาทนออุทิศให้บรรพบุรุษ บรรพชนที่ล่วงลับไปตลอดเจ้ากรรมนายเวร หลวงตาฟังเจ้ากรรมนายเวรแต่ละเถื่อเป็นตาฟัง ตาฟัง เป็นอย่างจะเป็นตาฟังเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บ บางเถื่อมันขืดพอหักขากบ บางเถื่อมันขืดพอหัก ตีแอวเขียด บางเถื่อมันขืดพอขาไก่ เจ้ากรรมนายเวรของเฮาทั้งเบิดได้นั่น บางเถื่อขืดพอแย่ไข่มดแดงพุ่นนะ บ่ธรรมดาปานใดแม่นตัวนอ อันนี้เฮาอุทิศส่วนกุศลเนี่ยเขาแต่ว่าเฮาบ่ต้องเป็นทุกข์ความหมาย เด้อ คันว่าผู้ใดกระสร้างเจ้ากรรมนายเวรนี่หลวงตาหลดประทับใจอีหลี นอกจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์นะ เรานึกถึงบุคคล ที่เราเคย เนาะ <laughs> เคยหยังกะสร้างเถาะ จังสินะ แนวบดีกับเขาเราอุทิศให้จังสินะอันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจที่รู้จักบาปบุญคุณโทษ บ่แม่นธรรมดาคือก็เฮาคิดพ่อ เฮาเคยเฮ็ดให้พ่อบ่สำบายใจ เมื่อคืนแล้วเฮาก็โอ้ยว่าซั่น พ่อไม่สบายใจเพราะเราแม่ไม่สบายใจเพราะเราเราจะทำอย่างไร เราก็ ไปขอขมาโทษท่าน เมื่อท่านยกโทษให้อดโทษให้บาปก็หมดไปจังสินะ อันนี้เฮาก็นึกถึงเจ้ากรรมนายเวร นึกออกก็ตามบ่ออกก็ตามอย่ามีเวรแก่กันและกันอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันคันเฮาอุทิศบุญกุศลให้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เมื่อเจ้ากรรมนายเวรเพิ่นบางตนบางโตบางคน พลังของบาปที่เคยเฮ็ดต่อกันมามันน้อยลงเพิ่นสาธุมันก็เบิดเวร จังซี่นะ เฮาบ่จองกรรมจองเวรกับเขาอีกต่อไป อันนี้หันมันเป็นเรื่องใหญ่เด้บ่แม่นเรื่องน้อย ที่เฮาเห็นคนคู่มื้อนี้หัน สมมติว่า เป็นพี่น้องกัน แต่ว่ามันล้างผลาญกันอันนี้ก็คือคู่เวร เห็นบ่ คันเป็นผัวเป็นเมียล้างผลาญกันก็อันนี้คู่เวร บัดนี้พ่อแม่ลูกล้างผลาญกันอันนี้ก็คือคู่เวร บ่แม่นธรรมดานี่มันตามล้างตามผลาญอีหลีเด้ เพราะฉะนั้นผู้ใดเฮ็ดบาปอิหยังไว้ก็สร้าง เฮาสำนึกแล้วว่าอันนี้คือบาปเราตั้งใจจะไม่ทำอีกตลอดชีวิต ยกตัวอย่างเช่นเราเคยผิดพลาดต่อพ่อต่อแม่เป็นต้น เราก็ตั้งจิตตั้งใจจะไม่ทำอย่างนั้น และจะไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจตลอดชีวิต อันนี้ปราชญ์ทั้งโลกเพิ่นยกย่องสรรเสริญจังซี่นะ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้ากรรมนายเวรคักเติบใด เนาะคันมันเบิดแล้วมันก็สำบายพ่อผู้ใดก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นำกันสะเวินสะเวิน ขณะชีวิตเฮาบ่ทันได้เบิดกิเลส ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามี ก็ตามกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็สะดวกทุกประการหรือยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็สะดวกจังจีนา อันนี้จะขออนุโมทนานอกจากนั้นพระอาจารย์ชัยนันท์ อภินันโท วัดป่านาม่วงศรีอำไพ บ้านนาม่วงตำบลนาบัวอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี อันน้อมถวายเป็นสังฆทาน 1,000 บาทเด้อขออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น พระอาจารย์สรอัตปภาโส นอกจากท่านมีญาติธรรม ถวายน้ำถวายข้าวสาร เพื่อ บำรุงอัตภาพร่างกายของพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรแม่จีแม่พราหมณ์ตลอดญาติโยม ชาวโลกแล้วท่านยังบำรุงธาตุขันธ์ พระอุปัชฌาย์คือหลวงตา เพิ่นมาทำทันหีกรรม เนาะ เป็นลูกหลวงตาว่าสันเถาะ เพิ่นเป็นนักเผยแผ่ในธรรมทูตสายต่างประเทศนะ อาจารย์สรอัต เพราะฉะนั้นบำรุง ธาตุขันธ์พระอุปัชฌาย์คือหลวงตานี่500 บาท นอกจากนั้นพระอาจารย์มหาเกษมเขมโก เพิ่นมาจำพรรษานำปีหันเพิ่นปลูกผักให้เบิ่ง <laughs> ปลูกผักสลัดโอ้ยกขึ้นเอา อาหารมาปลูกทั้งเทิงโต๊ะผี จังสินะ โอ้ยจะแม่นเดี๋ยวละปีนี้ก็จำพรรษานำก็ดีขน่อยเด้อ เนาะ ผู้ญาติโยมแห่งสาธุโลดเนาะ ได้ยินตัว เนาะ วัดชนรับประทานรังสิตเนาะหลวงพ่อปัญญานันทะพุ่นนะ ร่วมทำบุญทุกอย่างในโอกาสคล้ายวันอุปสมบท อันนี้นึกถึงพรในทางบวรพุทธศาสนา คือพระอุปัชฌาย์อาจารย์คณะสงฆ์ ที่เมตตาให้การบรรพชาอุปสมบทนี่500 บาทเพื่ออุทิศบุญกุศลถวายแด่พระธรรมวิมลโมลี รุ่นธีระปัญโยปท9พระอุปัชฌาย์ และพระครูพิจิตรสรคุณจรินจรินโท พระกรรมวาจาจารย์อันนี้จึงขออนุโมทนาสาธุการจากพรรษาบ่เขียนไว้เนาะกันเนาะ พ่อวิชุแม่เสนอสิรินานุวัฒน์เนาะพร้อมญาติญาติตำบลตะเคียนทอง อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีเพิ่นตั้งใจสิมาถวายทุเรียน เมื่อจักมาหอดใส่หลวงตาบ่ได้ข้อมูลปานใด ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเลยบ่ให้มา เมื่อบ่ให้มา เพิ่นก็เลยฝากทุเรียนมา10 ลังเพิ่นว่าค่าฝาก 4,000 บ่แม่นธรรมดา เด้อ อันนี้เพิ่นตั้งจิตตั้งใจคุ้นเคยกัน แต่พ่อใหญ่ หลวงตาเอิ้นพ่อใหญ่เขียนพ่อใหญ่เขียน แต่ว่าชื่ออีหลีเพิ่น พ่อใหญ่เจียน นามวงศ์ เพิ่นเคยมาปฏิบัติธรรมอยู่วัดเฮา90 กว่าปีเพิ่นจะถึงแก่กรรมจังซี่นะเพิ่นว่าสิมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณตานี่แหละ แต่ว่ามาบ่ได้มื้อนี้โควิดจะมันกันบุญคักเนาะ เห็นบอกว่าสิมาทำบุญอีหลีสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวถวายเพลพร้อมพุ่นน่ะ เฮ็ดทุเรียนถวายครูบาอาจารย์นำแล้วก็ เหลือให้กับญาติโยมที่ได้ซิม แต่ว่าทุเรียนมันก็เลยบ่ค่อยมาปานใดคุปีนี่ ก็ธรรมดาก็บ่แม่นน้อยแล้วได๋ โยมสุวรรณาก็ดี จังซี่นะ โยมปณิดา โยมมนัส จังซี่นะ เพิ่นมาแต่ละเทื่อนี่เต็มอยู่แถวหมู่นี่ เอามาเทื่อละเท่าใดตัน ลางเทื่อก็สองรถพุ้นน่ะ บักใหญ่ เพิ่นมา อันนี้มาบ่ได้ เพิ่นก็เลยส่งมาว่าซั่นเนาะ แล้วก็ปัจจัยทำบุญอีก 500 บาท อุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อเจียน นามวงศ์ ตลอดญาติๆ ที่ล่วงลับไปเนาะ จึงขออนุโมทนาสาธุการ นอกจากนั้นพ่อประสิทธิ์ มนต์ศิลป์ และครอบครัวบ้านเค็งใหญ่ของเรา ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลทุกอย่างนี่ 100 บาท ให้เซาไวๆ โยมพ่อเด้อ มันเซาอยู่ใจหั่น เข้าใจเนาะ <laughs> คันใจบ่เซา เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา <laughs> จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลมันเต็มที่ หายก็หาย ไม่หายก็แล้วแต่มึง ว่าซั่นเด้อ <laughs> กูใส่มึงมาโดนเลยแล้ว ว่าซั่น มันได้ประโยชน์นำมันหลายแล้วจั่งซี้นะ อันนี้ก็มาทำบุญอยู่บ่อยๆ ธนศักดิ์ก็ดีเนาะ เพิ่นว่ามามื้อนี้ มื้ออื่นบ่ได้อยู่หลวงตา ว่าซั่น เพราะตั้งใจไว้ทุกเสาร์เนาะ บางเทื่อก็ยากเสาร์ก็มาอาทิตย์ แต่ว่ามื้อนี้หั่นยากเสาร์มาวันศุกร์เนาะ มาเผื่อไว้ว่าซั่น <laughs> หลวงตาเลยสาธุ ว่าซั่น ลูกพ่อ สจ. ทองอินทร์เนี่ยนี่ ลูกแม่รจนาเนาะ พ่อ สจ. ทองอินทร์ หน่อแก้ว ร่วมบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาหลอมเนี่ย 300 บาท บำรุงธาตุขันธ์หลวงเกษมว่าซั่น เอาหลวงเกษมก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> 300 บาทเนี่ย สาธุอนุโมทนาเนาะ นิพพานะปัจจโย โหตุ นอกจากนั้นพ่อพัดแม่อ้อยมื้อวานเนาะ เพิ่นมาร่วมบุญ แม่นง เอื้อยของพระอาจารย์ประจักษ์ ก็ทิดเสียงที่มาเป็นประจำประจำ นอกจากเพิ่นมาถวายภัตตาหารแล้วก็พร้อมขนมปัง 30 ห่อ ถวายครูบาอาจารย์ที่งานเมื่อวานนี้ เอาถวายเอง แต่หลวงตาว่า มันเอาเป็นก้อนเป็นก้อนมา ต้องเป็นห่อเป็นห่อมา และกาแฟเบอร์ดี้อีกหนึ่งลังเนาะ อันนี้จึงขออนุโมทนาสาธุการ นอกจากนั้นคณะสาธารณสุขอำเภอหัวตะพาน สปสช.เขต 10 อุบล หลวงตาแปลบ่ออก นสำนักงานหลักประกันสุขภาพ เขต 10 อุบล แล้วก็รพสต.เมื่อวานนี่เพิ่นมาแวะเยี่ยม แต่นายแพทย์บัวล่าเนาะหมอบัวล่าเพิ่น พาคณะมา <coughs> สาธารณสุขอำเภอเฮานำ ว่าที่มีอยากเฮ็ดกิจกรรมซะก่อนให้มัน เบาๆจาก โควิดซะก่อนจะสิพาคณะมาปฏิบัติเพิ่นวาน ร่วมบุญ สร้างอนุสรณ์สถานจำนวนเมื่อวานนี่ 1,400 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้นก็ขออนุโมทนา รายนามผู้สร้าง ช้างมหามงคลสองเชือก คุณแม่วรรณามานิตยกุล คุณอัมพามานิตยกุลคุณระพีพร เพชรรัตน์กมานิตยกุล คุณพระสวัสดิ์มานิตยกุล คุณพิชยาภูริเทเวศมานิตยกุล คุณปินิดามานิตยกุลหลักทรัพย์นามสกุลเดิมเพิ่นคุณหนกนะ คุณธีรโชติมานิตยกุล คุณพัชรามานิตยกุลพร้อมลูกๆหลานๆและญาติธรรมทุกๆฝ่าย เมื่อวานนี้เพิ่นโอนปัจจัยมาเนี่ย และเพื่ออุทิศบุญกุศลให้คุณแม่บุญลาภ มานิตยกุลคุณสมพงษ์มานิตยกุล คุณพ่อโถมชำนาญหมอ คุณแม่ยวงชำนาญหมอตลอดทั้งญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป ตลอดเจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย จำนวนเงิน เพิ่นโอนเมื่อวานนี่ 250,000 บาทเด้ออนุโมทนาพร้อมกันทั้งหมดเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ วันนี้สมควรแก่โอกาสเวลาเนาะ หลวงตาในนามคณะสงฆ์ทั้งหมดเด้อ ขออนุโมทนาคณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดทั้งญาติโยมสายทานศรัทธาทุกฝ่าย ที่ประกาศมาแล้วอ่านอนุโมทนามาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดสายทานศรัทธาที่ไม่ได้มา โอนจตุปัจจัยไทยธรรมมา ตลอดทั้ง ญาติพี่น้องทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจ สร้างสมอบรมบุญกุศลบารมีธรรม ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา ทั่วทั้งประเทศตลอดทั่วโลกอันนี้ย้ำอีก หลวงตาขออนุโมทนาสาธุการทุกๆฝ่าย ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง เทพเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ทุกรูปทุกนามที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมีธรรมแล้ว จิตก็ย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องใสผ่องแผ้ว คู่ควรแก่ชีวิตโดยแท้ แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเจ้าคุณพระ สินีนาถพิราชกัลยาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกก็เห็นใบหน้าแววตาของท่านทั้งสอง พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เทวดาอารักษ์ในแสนโกฏจักรวาล ขอท่านทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นจงรับรู้รับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเมื่อกตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ตามไม่ได้มาก็ตามทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ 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 และในที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ กรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะ